สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ รวมไปถึง โชคลาภและการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคส บางสถานการณ์ อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด และอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุลนะคะ คลิปนี้ถ้าหากว่าเสียงเบานะคะ รบกวน เปิดวอลลุ่มเสียง นะคะ อุปกรณ์การฟังของคุณให้ดังมากที่สุดนะคะ เพราะว่าทางนี้ดังที่สุดแล้ว นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเสียงอู้อี้ เสียงกระแอม เสียงไอนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ป่วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่ เป็นนายตัวเองนะคะ มีกิจการนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมการงานเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ 1 เหรียญ โอกาสมาแล้วนะคะ The Fool ค่ะ ไพ่ ควีนถือไม้เท้าและเป็นไพ่8ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ภาพรวมการงานสำหรับคนที่ว่างงานต้องการหางานโอกาสมาแล้วนะคะ ขอให้รับไว้เป็นโอกาสที่ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียว ค่าจ้างน่าจะเยอะนะคะ <laughs> หรืออาจจะเป็นแบบว่า คือมันมีเข้ามาค่ะ ก็ขอให้รับไว้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานแบบพาร์ทไทม์หรือแล้วแต่ หมายว่ามันคุ้มกับค่าจ้างนะ เนาะพิจารณาให้ดีนะคะ ส่วนชาวตุลที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ ทางเอกชนนะคะ รัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะก็น่าจะมีโอกาสได้เดินทางเนื่องจากการทำงาน อาจจะมีสัมมนา มีประชุม มี อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะคะ ไปดูงานหรืออะไรเงี้ย นะคะ 2 วัน 3 วัน 5 วันนะ ไม่เกินอาทิตย์นะคะ เล็กน้อยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทาง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากการเดินทาง เป็นแบบเงินพิเศษ เนื่องจากการเดินทางอะไรประมาณนี้ เบี้ยเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีให้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องบริหารจัดการเวลานะคะ manage งานของคุณเองให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเสริมเข้ามาเนาะ สำหรับชาวตุลนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะทำออฟไลน์ ออนไลน์ จะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองไม่มองว่า ผลประกอบการดี ได้เป็นกอบเป็นกำ นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปดูงาน นะคะ ไปดูงานเพื่อที่จะเอามา เพิ่มเติม เอามาปรับปรุง เพื่อที่จะเตรียมการขยับขยายธุรกิจของคุณเองด้วย ส่วนลูกน้องบริวารเก่งค่ะ เป็นคนทำงานดี นะคะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่7ดาบ 1ไม้เท้าค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ และเป็นไพ่ Justice ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลภาพรวมการเงินนะคะ ในเดือนนี้ไม่บอกก่อนว่าโชคลาภไม่มีนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆเนาะ ส่วนการเงิน ยังต้องรัดเข็มขัด ยังต้องวางแผนให้ดีนะคะ งดการกู้ยืม งดการให้หยิบให้ยืมทุกกรณี ระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่า เงินคือของมีค่าใช่ไหม โทรศัพท์ กระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือของมีค่า นะคะ สร้อยต่างหูแหวนอะไรประมาณ ก็คือของมีค่านั่นแหละ ระมัดระวังสูญหาย มีไพ่หัวขโมยขึ้นมา อาจจะโดนขโมยหรืออาจจะวางไว้แล้วเราลืม ไม่ได้ตั้งใจลืม แต่ก็ลืม กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งหายอะไรอย่างเงี้ย ของมีค่า นะคะ ระมัดระวังด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม ด้านใดมาดูกันค่ะ 2 เหรียญ การบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะคะ Empress คิงถือดาบ 5 ถ้วย ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะ บอกและเตือน มากๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนหนึ่งเลยนะคะ การบริหารจัดการเรื่องเงิน การหมุนเงินนะคะ วางแผนทางการเงินให้ดีนะคะ 2นะคะ การตัดสินใจต่างๆ ต้องรอบคอบ ไม่เร่งรีบ ไม่เร่งร้อน ไม่ คือคุมสติตัวเองให้ได้อะค่ะ 3 ความคิดอารมณ์ นะคะ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลคิดลบนะ ชาวตุลมีสติไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพเนาะ ข้อเท้าข้อเข่า กระดูกและข้อ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของออฟฟิศซินโดรม นะคะ ปวดคอบ่าไหล่หลังเอว ด้วยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนพฤศจิกายน 2568 ไพ่อยากจะ บอกและเตือน ไม่ใช่บอกและเตือนสิ ไพ่อยากจะแนะนำการทำบุญเสริมดวง เพื่อที่จะเสริมกำลังใจให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลด้านใดนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่ Tower อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง นะคะ ตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบสุดท้ายรวมกันนะ 1นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ แสงสว่าง ไฟฟ้า นะคะ หลอดไฟ แผงโซลาร์เซลล์ ปลั๊กไฟ เต้าเสียบไฟอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับไฟฟ้า สายไฟอะไรเงี้ยได้หมดเลย ไม่ว่าคุณจะเอาของพวกนี้ไปทำบุญกับวัด กับโรงเรียน กับมูลนิธิ ได้หมดเลยนะคะ 2 การทำบุญเกี่ยวกับการก่อสร้าง สร้างโบสถ์ สร้างพระ สร้างวิหาร สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล ทำได้เลยตามกำลังที่คุณมี อิฐหินดินปูนทรายได้หมดเลย ตามกำลังที่คุณมี นะคะ แล้วเรามากรวดน้ำทีหลังที่บ้านก็ได้เนาะ การทำบุญเกี่ยวกับ นอกเหนือจากเป็นของแล้วอะค่ะไพ่ที่ตอกย้ำมากๆก็คือเรื่องราวของอารมณ์และคำพูด สมาธิเท่านั้นที่จะช่วยชาวตุลได้ การสวดมนต์ไหว้พระการทำสมาธิเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ควบคุมอารมณ์ได้นะคะ เนาะก็ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวตุล ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจ ให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ